ขออัญเชิญเทพไทยทุกสถาน พระไตรรัตน์อภิบาลปกป้อง แม่ศพสุขเกษมสาร ตลอดชนชีพนา เจ้าแห่งพ้องไทยฟ้อง เกียรติเรืองเรืองพระนาม จงนิราศความทุกข์ล้าง แลมไกล ทรงสำราญพระหทัยค่ำเช้า พระยศยิ่งขจรไปทั่วพื้นพิภพแล เจริญพระชนพระแม่เจ้ากว่าร้อยพรรษา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ยุพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์